มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะสิมาบอกถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับน้องฟ้าใสสถาพรค่ะพี่น้องล่าสุดนะคะสำหรับทางด้านบอสโจยมนินทร์เพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวยืนยันอย่างชัดเจนแล้วนะคะสรุปว่าน้องฟ้าใสนะคะจะไปอยู่วงหนึ่งหรือน้องจะอยู่วงสองนะคะสำหรับก้อนนั้นนี่ค่ะพี่น้องหลังจากที่หมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะได้มีการปิดฤดูกาลลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทางด้านน้องฟ้าใสก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่าขอยุติบทบาทนะคะกับการเป็นสมาชิกในหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็คือสาวน้อยสองนี่แหละและบันที่นี่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนพากันลุ้นนะคะพากันเดาว่าน้องฟ้าใสน้องจะไปอยู่ในวงไหนแอดมินก็ได้เห็นคลิปคลิปหนึ่งค่ะพี่น้องซึ่งกะบ่แน่ใจนะคะว่าใครคือคนถ่ายคลิปนี้ไว้น้องฟ้าใสก็ได้มีการเกริ่นออกมานะคะว่าน้องนี่ล่ะสิยุติบทบาทกับหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็สิไปขึ้นกับวงหนึ่งอยากไปอยู่กับพี่อุ๋งอิงนี่คือคำพูดของน้องฟ้าใสซึ่งแอดมินก็บ่แน่ใจนะคะว่าอ่าน้องฟ้าใสเว้าเล่นหรือว่าเว้าอีหลีจังซี่แหมนะคะเพราะว่านี่ล่ะนะคะหลังจากที่ทางด้านน้องฟ้าใสน้องได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่าขอยุติบทบาทกับหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันเทใจไปในทางสาวน้อยหนึ่งทันทีนะคะว่ายังไงน้องฟ้าใสก็ต้องไปขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยหนึ่งอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะนะคะกะแอดมินก็ได้เห็นคลิปจากหลากหลายคนค่ะพี่น้องเพิ่นกะเว้ากันมาเนาะพี่น้องเนาะว่าน้องฟ้าใสสิไปอยู่วงหนึ่งจังสิแม้ซึ่งน้องฟ้าใสเองก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการนะคะว่าน้องสิอยู่วงไหนกันแน่จังสิแม้แต่เราก็ได้เห็นน้องฟ้าใสเคลื่อนไหวนะคะอยู่ในเครือสาวน้อยอยู่เรื่อยๆวันทอกนะคะเพราะว่าสิมีกิจกรรมหยังว่าสิมีงานหยังก็ตามน้องฟ้าใสกะนี่แหละได้มาซอยงานอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็เลยนี่แหละเอ๊ะอะไรยังไงสรุปแล้วน้องฟ้าใสจะอยู่วงไหนกันแน่นะคะนี่แหละค่ะพี่น้องบอกเลยนะคะว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะสำหรับบอสโจได้มีการออกมาโพสต์อย่างชัดเจนนะคะโพสต์ว่าจังไดนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องทางนั้นบอสโจเพิ่นบอกว่าฟ้าใสสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะเป็นจังไดคะพี่น้องฟังอีกที่หนึ่งอุ้ยขนลุกเลยบอสโจบอกว่าฟ้าใสสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนหลังจากที่ได้เห็นโพสต์โพสต์นี้แล้วนะคะกะนี่แหละพากันแห่เข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจกันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอิ้นว่าบางคนก็บอกว่า อยู่วงเดิมน่ะดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะอยู่วงเดิมน่ะดีแล้วไม่ต้องแบบนี่แหละมาอยู่วงวงหนึ่งดอกนะคะหลายคนมองว่าน้องฟ้าใสน้องแบบบริบทนะคะน้องเหมาะกับวงสองจังสี่แหมเนาะพี่น้องเนาะเอากะอ่านี่แหละค่ะพี่น้องไม่ว่าจะอยู่วงหนึ่งหรือจะอยู่ในวงสองก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะถือว่าเป็นองค์กรเดียวกันวันเถาะบ่ได้ถือว่าเป็นการแยกวงแต่อย่างใดเนาะพี่น้องถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะนี่ละกะยังชัดเจนแล้วค่ะพี่น้องสรุปแล้วน้องฟ้าใสกะอ่ายังคงใช้นามสกุลเดิมก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะนะคะซึ่งอ่าก่อนหน้านี้ที่น้องได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่าขอยุติบทบาทนะคะกับการเป็นสมาชิกในหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนกะนี่ล่ะเอิ้นว่า อ่ากระเดาวันเถาะเดาไปต่างๆนานาว่าน้องสิไปอยู่วงใดนะคะแต่ล่าสุดบอสโจก็เคลื่อนไหวอย่างชัดเจนแล้วว่าน้องฟ้าใสยังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องจังได้กะเป็นกำลังใจนะคะส่งกำลังใจให้สำหรับฟ้าใสสถาพรเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินค่ะพี่น้องที่แอดมินมองว่าอนาคตไปได้ไกลอย่างแน่นอนตอนนี้นี่เพิ่งอายุ สิบหก สิบเจ็ด เองนะคะถือว่า ไปได้ไกลนะคะแล้วก็โอ้ค่ะพี่น้องนะคะแบบเหมาะเจาะมากๆเป็นอย่างคือบอกว่าแบบนั้น นะคะสำหรับน้องฟ้าใสคันได้ไปอยู่ในวงสองซึ่งเปรียบเสมือนว่าน้องฟ้าใสจะได้อยู่ใกล้ชิดกับพ่อกรรชัยนะคะสำหรับพ่อกรรชัยจากที่แอดมินได้เบิ่งเพิ่นช่วงหลังๆมานี่ค่ะพี่น้องเหมือนเพิ่นสิฮักและก็เอ็นดูน้องฟ้าใสมากๆนะคะเบิ่งจากคำอวยพรเบิ่งจากคำบอกคำสอนนะคะที่ทางด้านพ่อกรรชัยเพิ่นได้บอกได้สอนน้องฟ้าใสแล้วรู้เลยนะคะว่าเพิ่นฮักเด็กน้อยคนนี้อีหลีอยากให้เด็กน้อยคนนี้ได้ดิบได้ดี พ่อกรรชัยเพิ่นบอกว่าจังไดแน่นะคะเพิ่นบอกว่า นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับน้องฟ้าใส ต้องมีเงินเก็บห้าล้านบาทต้องมีรถแล้วก็ต้องมีบ้านเป็นของเจ้าของสกอน นะคะจังอนุญาตให้มีแฟน นะคะนี่คือคำเว้าของพ่อกรรชัยและเพิ่นก็ยังบอกว่านี่ล่ะนะคะสำหรับอ่าเราแบบเป็น อ่าคนในสื่อสาธารณะจังซี่แหมย่อมมีดราม่าย่อมมีคนมาว่าให้เป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่เฮาก็ปล่อยผ่านเลือกที่จะปล่อยผ่านอย่าไปสนใจ นะคะอย่าไปสนใจเฮ็ดหน้าที่ของเฮาให้ดีที่สุดก็พอ นะคะเอิ้นว่าสำหรับพ่อกรรชัยนี่แบบ สอนน้องฟ้าใสได้ดีมากๆนะคะเอ่อพ่อกรรชัยเพิ่นบอกว่าถ้าไม่รักไม่บอกนะถ้าไม่รักไม่ถ่ายคลิปนะนะคะเป็นจังไดหมู่เจ้าว่าถือได้ว่าสุดยอดมากๆแล้วนี่แหละอุ้ยขนลุกมากๆนะคะแล้วน้องฟ้าใสก็ได้ไปอยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะซึ่งสำหรับหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะกะนี่ล่ะทางด้านพ่อกรรชัยเพิ่นกะได้เป็นผู้จัดการนะคะได้ดูแลทางวงเนาะพี่น้องเนาะเอากะพอดีพอดีเลยเหมาะเจาะแอดมินกะ แอดมินก็จังใดอยู่ตอนแรกนะคะที่เห็นทางด้านน้องฟ้าใสได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่าอ่านี่ละแบบขอยุติบทบาทนะคะการเป็นสมาชิกเนาะพี่น้องเนาะกับสาวน้อยลำเพลินโชว์แอดมินก็ ตกใจอยู่ใส่เข้ามาตกใจเลยค่ะนะคะเพราะว่าหยังว่าติเพราะว่าแอดมินมองว่าสำหรับพ่อกรรชัยกับน้องฟ้าใสก็ถือว่า อ่าอยากให้อยู่นำกันนะคะอยากให้อยู่นำกันวันเถาะแต่นี่ล่ะพ่อได้ยินข่าวว่าฟ้าใสสถาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์โอ้ยกะ ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะรับรองเลยนะคะว่าในฤดูกาลหน้าปังอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ยิ่งมีแบบศิลปินจากสาวน้อยหนึ่งเขามาเสริมทัพบ่ว่าสิเป็นพระเอกวัดศิวดลนะคะมาเป็นผู้นำ นะคะทางด้านอ่านัทสุรศักดิ์ค่ะพี่น้องนะคะน้องมานะเพชรบ้านแพง ผู้ใดอีกเนี่ยล่ะพ่อคำมอดนะคะพ่อคำมอดนะคะกะมาคือกันวันเถาะนะคะแล้วก็มารอเบิ่งค่ะพี่น้องว่าสำหรับในฤดูกาลหน้า นะคะใครจะได้เป็นพระเอกและกับผู้ใดสิได้เป็นนางเอก เนาะพี่น้องเนาะมารอเบิ่งกันหลายคนบอกว่าคันพระเอกวัดมาอยู่วงสองก็ต้องพระเอกวัดตัว นะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะบ่แน่เพิ่นอาจสินี่ล่ะเอาพระเอกหน้าใหม่เจนใหม่เข้ามาก็ได้ เนาะพี่น้องเนาะเอาจังไดก็ต้องรอติดตามนะคะสำหรับในฤดูกาลหน้าว่ากันมาสำหรับช่วงนี้ค่ะพี่น้องคณะหมอร้องหมอลำเพิ่นกะนี่ล่ะปิดฤดูกาลลงไปนะคะเบิดเบิดทุกคณะแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นในช่วงของการพักผ่อนนะคะแต่สำหรับอุ๋งอิ๋งกับบอสโจเอินมาแทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยสำหรับในเดือนนี้เบิ่งจากคิวการคิวงานแล้วนะคะเหมือนจะมีเวลาว่างนะคะสองมื้อเท่านั้นก็คือน่าจะเป็นในวันที่หกที่ผ่านมา อีกมื้อนึงแอดมินบ่แน่ใจนะคะว่าเป็นวันไหนนะคะแต่เดือนนี้นี่มีมื้อว่างอยู่แค่สองมื้อเท่านั้นค่ะพี่น้องหลังจากนั้นก็ลุยงานสำหรับภาพยนตร์เรื่องไคอ้อแล้วก็ฝากอีกนั่งค่ะพี่น้องสำหรับในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องไคอ้อทุกโรงภาพยนตร์ นะคะเฮากะนี่ล่ะผู้ใดอยู่ทางลาวบ่ต้องข้ามมาไทยค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าสำหรับบอสโจนี่ล่ะได้เอาหนังไปฉายฮอด ต่างประเทศนะคะถือว่าสุดยอดมากๆครอบคลุม นะคะครอบคลุมจริงๆเอานั่นแหละค่ะพี่น้องก็อย่าลืมในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้เหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดมื้อนี่ละเนาะพี่น้องเนาะก็อดใจเอาอีกนิดเดียวนะคะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้สักก่อนเนาะค่ะก็มาสวัสดีค่ะ